ฮัลโหลค่ะ
ครับขอใหม่ขอใหม่อีกทีนะครับอะไรนะครับ
สวัสดีค่ะคุณดังตรีมีปัญหาอยากมาเรียนถามค่ะ คือเป็นปัญหาที่กระชั้นชิดมาก พยายามใช้สติปัญญานึกแล้วนึกไม่ออกค่ะ คือเอ่อคุณแม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะค่ะ แล้ววันนี้คุณแม่บอกว่าเขารู้สึกไม่ดีเลยอะค่ะ อืม ไม่ทราบ จะมีวิธีช่วยบรรเทาทุกข์ทางใจเขาได้อย่างไรบ้างคะขอบพระคุณค่ะ
อ๋ออันนี้คือจริงๆนะหลักการคร่าวๆเลยที่พระพุทธเจ้าประทานแนวทางไว้นะครับให้ถามให้ให้ใช้วิธีพูดคุยกันตามปกตินี่แหละว่ากำลังติดใจอยู่กับอะไรกำลังวางไม่ได้อยู่กับอะไรนะ ค่อยๆถามค่อยๆเจาะรายละเอียดเข้าไป บอกคือคือเราไม่สามารถมาบอกเออปล่อยวางเถอะนะแล้วคนเนี่ยจะปล่อยวางกันได้คนคนหนึ่งนะตอนที่จิตยังหลงทางอยู่ตอนที่จิตยังไม่มีทิศให้เดินไปนะครับจำไว้ว่าไกด์ไลน์หรือว่าคำ ถามจากคนใกล้ตัวเนี่ยสำคัญที่สุดสำคัญมากค่อยๆถามจนกระทั่งได้ความว่าติดใจอยู่กับเรื่องอะไรนะอย่างอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะเป็นการยกตัวอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นะครับถ้าได้ความว่า กำลังห่วงลูกห่วงหลานนะ อันนี้ท่านท่านแนะนำเกี่ยวกับ คนวิธีส่งคนตายซึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางของคุณมนัญญานะครับอันนี้ผม ยกคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเพื่อให้เห็นภาพนะฮะว่าท่านสอนวิธีปล่อยวางค่อยๆถอดไอ้เปราะทีทีละเปราะออกจากใจของคนที่ยังกังวลอย่างไรนะฮะอ่าอย่างคนสมมุติว่ากำลังจะเสียชีวิตนะแล้วเรารู้เขารู้ว่ายังไงก็ต้องตายนะ เอ่อเสร็จแล้วถามทีละเรื่องทีละเรื่องว่ายังห่วงยังกังวลอยู่กับกับอะไรบ้างถ้าห่วงทรัพย์สมบัตินะเราก็ค่อยๆพูดว่าเออทรัพย์สมบัติเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวมันก็พังอยู่ดีเดี๋ยวมันก็ต้องเป็นเงินทองเนี่ยก็ต้องใช้ไปร่อยหรออยู่ดีหรือถ้าเราตายไปนะ ตกไปอยู่ในมือของคนอื่น เดี๋ยวมันก็ต้องหลุดมือหลุดจากมือคนอื่นเช่นกัน มันไม่สามารถที่จะอยู่ยั้งค้ำฟ้าหรืออยู่กับใครได้ตลอดไปถาวร หรือถ้าเขากำลังห่วงลูกห่วงหลานนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสแนะว่า เอ่อพอเราตายไปเนี่ยไม่นานลูกหลานก็ต้องตายตามนะคนเราเนี่ยมีเวลาเหลือน้อยมาตั้งแต่เกิด ไม่ใช่มีเวลาเหลือน้อยตอนวันใกล้จะตายนะ เอ่อเกิดมาอู้แวแรกเนี่ย มันเหลือเวลานิดเดียวแล้วที่จะตายอย่างมากไม่เกินร้อยปีนะแต่ถ้าหากว่าเจอความไม่แน่นอนของชะตากรรมแค่เดือนเดียวก็อาจจะตายไปอย่างนี้นะครับค่อยๆถอดค่อยๆถอนไอ้สิ่งที่เรารู้ว่าเขากำลังยึดติดอยู่หรือว่ากำลัง มีภาวะปัญหาทางใจนะ ทำยังไงก็ได้ทำยังไงยังไงก็แล้วแต่ให้ใจของเขาคลายจากอาการยึดนะเปลี่ยนจากกรรมเป็นแบเปลี่ยนจากอาการยึดเป็นปล่อยนะอย่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นไอ้ตัวที่ ค่อยๆทำให้ปัญหาทางใจของเขาหมดไปนะครับ คุณมนัญญา มีอะไรเพิ่มไหมครับเดี๋ยวเชิญเปิดไมค์ครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะก็เป็นแนวทางที่ดีมากค่ะ
ครับ ครับโอเค
เอ่อเพราะหนูไปปฏิบัติธรรมมาเหมือนกันก็ บางทีก็คิดไม่ออกทันทีค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับเรื่องเรื่องแนวทางเนี่ยนะในการถอดถอนไอ้ปัญหาทางใจของของคนใกล้ตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีไกด์ไลน์ไว้บางทีเราจะนึกไม่ออกเหมือนกันนะรู้แต่ว่าเขายึดมากรู้แต่ว่าทำยังไงพูดยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อขอให้มองนะว่าคนที่เขากำลังมีปัญหาทางใจเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะอ่อนแอโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าถึงขั้นปรึกษาเราแล้วนะหรือว่าแสดงอาการเดือดเนื้อร้อนใจแล้วว่าทำยังไงก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นจากไอ้ตรงนี้นะ ขอให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยนะคนใกล้คนใกล้ตัวคนที่อยู่ด้วยตลอดเวลาเนี่ย ดีกว่าจิตแพทย์อีกเพราะว่านะมีโอกาสที่จะไปให้แนวทางวิธีคิดกับเขานะหรือกับท่าน อยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ไอ้วิธีที่ใจเราจะถอนเนี่ยนะจริงๆ เอ่อไม่ต้อง อะไรซับซ้อนไม่ต้องฉลาดมากนะเพราะขอให้รู้พอยต์เท่านั้นแหละว่าทุกคนที่กำลังเดือดเนื้อร้อนใจอยู่กับอาการยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันอยากจะถอนอยู่แล้วเพียงแต่ขอแรงใจขอไอ้แนวทางสนับสนุนเป็นคำพูดจากคนใกล้ตัวเนี่ยที่ทำให้เขาเนี่ยออกมาจากไอ้ลูกตะกร้อของความฟุ้งซ่านที่พายเรืออยู่ในอ่างนะ มีคำอะไรที่คัดท้ายให้เรือที่อยู่ในอ่างเนี่ยมันแล่นออกทะเลแล่นออก ไปหาฝั่งได้เนี่ยแค่นี้เนี่ยเขาก็ขอบคุณแล้วแค่นี้เขาก็ดีขึ้นแล้วนะครับเอาละครับท่านต่อไปผมอ่านชื่อถูก